สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิชาทักษะภาษาไทย 1 กับครู Nutpphat เช่นเคยค่ะ ครั้งนี้นะคะเป็นครั้งที่ 3 แล้วที่เรากลับมาพบกันนะคะ หลังจากที่เราเรียนไปแล้วทั้ง2ครั้งนะคะ เกี่ยวกับคำประพันธ์ประเภทกลอนเป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนพอจะเข้าใจเนื้อหาสาระหรือเปล่าเอ่ยแล้วแต่งกลอน8ที่ครูมอบหมายให้ได้ไหมเอ่ยครูคิดว่านักเรียนน่าจะแต่งได้นะคะ ครั้งนี้ครั้งที่ 3 แล้วนะคะครูมีความรู้ใหม่ ความรู้เพิ่มเติมให้นักเรียนได้ศึกษากันนะคะ เกี่ยวกับคำประพันธ์ประเภทกาพย์นั่นเองนะคะ จะมีความแตกต่างกับคำประพันธ์ประเภทกลอนอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปศึกษาเนื้อหาสาระกันเลยค่ะ มาดูลักษณะของกาพย์นะคะ เขาบอกว่ากาพย์เป็นคำประพันธ์ชนิดหนึ่ง ที่บังคับจำนวนคำและสัมผัสนะคะ จัดวรรคต่างจากกลอนและไม่บังคับเสียงวรรณยุกต์ท้ายวรรคไม่มีบังคับเอกโทเหมือนโคลงและไม่มีบังคับคลุละหุนะคะ เหมือนฉัน กาพย์เป็นคำประพันธ์ที่ปรากฏมาตั้งแต่ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ มีทั้งที่แต่งเป็นหนังสืออ่านเล่น แต่งเป็นหนังสือสวด หรือเป็นนิทาน กระทั่งเป็นตำราสอนก็มีนะคะ กาพย์มีด้วยกันหลายชนิด แต่ละชนิดมีลักษณะเฉพาะแตกต่างกันนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เขาบอกว่าการแต่งกาพย์เนี่ยจะมีอยู่ 5 ชนิดที่นิยมแต่งกันได้แก่กาพย์ยานีนะคะ กาพย์ฉบัง กาพย์สุรางคนาง กาพย์ห่อโคลง แล้วก็กาพย์ขับไม้ห่อโคลงนะคะ ในที่นี้จะศึกษาเฉพาะกาพย์ยานี 11 กาพย์ฉบัง 16 แล้วก็กาพย์สุรางคนาง 28 นะคะ ที่เราจะศึกษากันนะคะ กาพย์มีลักษณะผิดกับกลอนธรรมดานะคะ 1 วางคณะและสัมผัสคล้ายกับฉัน 2 ใช้แต่งปนกับฉันได้และคงเรียกว่าคำฉันเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะกาพย์ยานี 11 นะคะ มักใช้แต่งบทสวด บทเหเรือ พรรณนาความโศกเศร้า หรือบรรยายธรรมชาตินะคะ แผนผังของกาพย์ยานี 11 นะคะ 1 บทจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 วรรคนะคะ ก็คือ วรรคที่ 1 วรรคที่ 2 วรรคที่ 3 และวรรคที่ 4 นะคะ แต่ละวรรคนะคะ วรรคที่ 1 จะมี 5 คำนะคะ 1 2 3 4 5 และวรรคที่ 2 จะมี 6 คำนะคะ 1 2 3 4 5 6 รวมกันเป็น 11 คำจึงเรียกว่ากาพย์ยานี 11 นะคะ 1 บทนะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 วรรคนะคะ ก็คือวรรคที่ 1 วรรคที่ 2 วรรคที่ 3 วรรคที่ 4 นะคะ แล้ว 1 บทเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 บาทนะคะ 2 บาท 1 บาทแรกเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 วรรคนะคะ เรียกว่าบาทเอกนะคะ ส่วนบาทที่ 2 เรียกว่าบาทโทนะคะ การสัมผัส คำสุดท้ายของวรรคที่ 1 ไปสัมผัสกับ คำที่ 3 ของวรรคที่ 2 อันนี้เขาเรียกสัมผัสนอกนะคะ และ คำสุดท้ายของวรรคที่ 3 ไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่ 2 นะคะ ส่วนวรรคที่ 4 ก็คือคำสุดท้าย ของวรรคที่ 4 ไปสัมผัสกับคำ สุดท้ายของวรรคที่ 2 อันนี้เขาเรียกสัมผัสระหว่างบทนะคะ หรือว่าถ้าเราจะแต่งบทต่อไป เราจะต้องมีสัมผัส ของตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้คือแผนผังของกาพย์ยานี 11 นะคะ เขาบอกว่ากลวิธีการแต่งไม่ใช้คำที่ออกเสียงเหมือน กันเป็นคำส่งคำรับ และไม่ใช้คำคร่อมจังหวะการอ่านนะคะ ครูมีหนึ่งตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะคะ เขาบอกว่า 11 บอกความใน 1 บาทไซส์ของพยางค์วรรคหน้าอย่าเรือนรางจำนวน 5 พาจดจำ 6 พยางค์ในวรรคหลังตามแบบตั้งเจ้าลองทำสัมผัสตามชี้นำโยงเส้นหมายให้เจ้าดู ค่ะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของคำกรนะคะ ทีนี้มาดูสัมผัสนะคะ คำสุดท้ายของวรรคที่ 1 ไปสัมผัสกับ คำที่ 3 ของวรรคที่ 2 นะคะ และคำสุดท้ายของวรรคที่ 3 ไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่ 2 นะคะ ถ้าเราจะแต่งบทต่อไปนะคะ ก็คือการสัมผัสระหว่างบทก็คือคำสุดท้ายของวรรคที่ 4 ไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่ 2 นะคะ อันนี้ก็คือการสัมผัสที่ถูกต้องของกาพย์ยานี 11 นะคะ ต่อไปค่ะกาพย์ฉบัง 16 ค่ะ มักใช้แต่งพรรณนาเรื่องต่างๆ เช่นบทสวด บทพากย์โขน มาดูแผนผังของกาพย์ฉบัง 16 นะคะ กาพย์ฉบัง 16 เนี่ย 1 บทจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 วรรคนะคะ นี่วรรคที่ 1 วรรคที่ 2 และวรรคที่ 3 วรรคที่ 1 จะมี 6 คำนะคะ วรรคที่ 2 จะมี 4 คำ และวรรคที่ 3 มี 6 คำ รวมแล้วได้เท่ากับ 16 คำนะคะ จึงเรียกว่ากาพย์ฉบัง 16 ทีนี้มาดูสัมผัสนะคะคำสุดท้ายของวรรคที่ 1 นะคะ ไปสัมผัสกับคำสุดท้าย ของวรรคที่ 2 นะคะ ส่วนวรรคที่ 3 คำสุดท้ายไปสัมผัส กับ คำสุดท้ายของวรรคที่ 1 ของบทต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะการสัมผัสของกาพย์ฉบัง 16 นะคะ เขาบอกว่ากลวิธีการแต่งอาจเพิ่มสัมผัสในแต่ละวรรคหรือเพิ่มสัมผัสระหว่างวรรค 2 กับวรรค 3 และอาจใช้เครื่องหมายยติภังค์แยกคำระหว่างวรรคได้ แต่ห้ามใช้ระหว่างบทนะคะ ครูมีหนึ่งตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูนะคะ คือบทกลของสัตวาภิธานของสุนทรภู่นะคะ สัตว์จำพวกหนึ่งสมญา พหุบาทา มีเท้าอเนกนับหลาย เท้าเกินกว่าสี่โดยหมาย สองพวกพิปาย สัตว์น้ำสัตว์บกบอกตรง นี้นะคะก็คือ ตัวอย่างของกาพย์ฉบัง 16 นะคะ การสัมผัสก็คือ คำสุดท้ายของวรรคที่ 1 ไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่ 2 นะคะ และคำสุดท้ายของวรรคที่ 3 ไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่ 1 ของบทต่อไปนะคะ ก็คือ 1 บทจะมี 1 วรรค 2 วรรค 3 วรรคนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของกาพย์ฉบัง 16 ค่ะ ต่อไปค่ะเป็นกาพย์สุรางคนางค์ 28 นะคะ มาดูแผนผังกันเลยนะคะ แผนผังของกาพย์สุรางคนางค์ 28 เนี่ย 1 บทเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 7 วรรคนะคะ แต่ละวรรคจะมี 4 คำ รวมแล้วเลยได้ 28 คำนะคะ ก็เลยเรียกว่ากาพย์สุรางคนางค์ 28 นั่นเองนะคะ มาดูนะคะ แบ่งวรรคก็คือแต่ละวรรคจะมี 4 นะคะ แถวแรกเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 วรรคนะคะ 1 2 3 ส่วนแถวที่ 2 จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 วรรคนะคะ 1 2 3 4 นะคะ รวมแล้วได้ 7 วรรคนะคะ ทีนี้มาดูการสัมผัสนะคะ การสัมผัสก็คือคำสุดท้ายของวรรคที่ 1 ไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่ 2 และคำสุดท้ายของวรรคที่ 5 นะคะ ไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่ 6 นะคะ และสัมผัสกับวรรคที่ 3 ของคำสุดท้ายนะคะ และคำสุดท้ายของวรรคที่ 7 ไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่ 3 ของบทต่อไป อันนี้เขาเรียกว่าสัมผัสระหว่างบทนะคะ อันนี้จะเป็นแผนผังของกาพย์สุรางคนางค์ 28 นั่นเองนะคะ เขาบอกว่ากลวิธีการแต่งเพื่อให้แบ่งวรรคอ่านได้ง่ายนะคะ ควรแต่งด้วยคำโดด 2 พยางค์ และหากใช้เสียงจัตวาในคำสุดท้ายของวรรคที่ 3 จะทำให้ไพเราะขึ้นนะคะ มาดูตัวอย่างของบทกลของกาพย์สุรางคนางค์ 28 เลยนะคะ ดินดงพงไพรเยือกเย็นเป็นใจที่ใดเปรียบปาน เสียงไก่ก้องป่าขันลาวันวาน เสียงนกร้องขานสำราญหัวใจ เสียงเขียดเสียงกบเสียงดังฟังครบบรรจบขานไข นกยูงกระยางเดินย่างไวๆดูสวยสดใสยวนใจผู้คน อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของกาพย์สุรางคนางค์ 28 นะคะ มาดูการสัมผัสนะคะ ก็คือคำสุดท้ายของวรรคที่ 1 ไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่ 2 นะคะ คำสุดท้ายของวรรคที่ 5 ไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่ 6 และคำสุดท้ายของวรรคที่ 3 นะคะ คำสุดท้ายของวรรคที่ 7 ไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่ 3 นะคะ อันนี้เขาเรียกสัมผัสระหว่างบทนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ถูกต้องของกาพย์สุรางคนางค์ 28 นะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ3กาพย์นะคะ ทั้งกาพย์ยานี 11 กาพย์ฉบัง 16 และกาพย์สุรางคณาง 28 นะคะเขาบอกว่ากาพย์เป็นคำประพันธ์ประเภทหนึ่งที่แต่งไม่ยากนะคะ ผู้แต่งกาพย์ต้องมีความรู้ทั่วไปในการแต่งคำประพันธ์ รู้กระบวนการแต่ง รู้ข้อบังคับของกาพย์ชนิดที่จะแต่งเพื่อให้แต่งได้ถูกต้องและไพเราะนะคะ ถ้านักเรียนรู้สัมผัส รู้ว่าจำนวนคำของแต่ละบทแต่ละวรรคนักเรียนก็สามารถแต่งได้ถูกต้องนะคะ ทั้ง3กาพย์เลยนะคะ ได้รับความรู้ไปแล้วนะคะ พร้อมที่จะทำแบบฝึกหัดหรือยังคะ ไปดูแบบฝึกหัดเลยนะคะ เป็นภาระงานที่3นะคะ ให้นักเรียนสรุปความรู้เรื่องกาพย์เป็นแผนผังมโนทัศน์นะคะ ให้ทำมาให้สวยงามนะคะ ว่าวันนี้นักเรียนได้รับความรู้อะไรไปบ้างนะคะครูฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ